เราเติมอะไรลงไปมันก็จะไม่เกิดปฏิกิริยาละนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีการเจือจางก่อนเพื่อให้ ค่ามันมีออกซิเจนอยู่ออกซิเจนมากกว่า 2 เพื่อให้เราสามารถวิเคราะห์ต่อได้ นะครับ อันนี้คือขั้นตอน BOD จริงมันคือขั้นตอนของ DO นะเพราะฉะนั้น step ในการวิเคราะห์จางก็เลยเล่าไม่เยอะนะครับ สูตรคำนวณกรณีที่มีการเจือจางก็ BOD เท่ากับ DO0 ลบ DO5 คูณ100หารเปอร์เซ็นต์เจือจาง นะครับ อันนี้จำไว้ว่า ถ้าเราเจือจางเราต้องมีการคำนวณเพิ่มเติม นะครับ ทีนี้ COD อันนี้อาจจะเป็นอันสุดท้ายที่อาจารย์จะพูดในอันนี้แล้วกันนะครับ COD ครับคือการหาออกซิเจนทั้งหมดที่ต้องใช้เพื่อการย่อยสลาย นะสารอินทรีย์อยู่ในน้ำ การย่อยสลายนี้คือการเปลี่ยนให้มันกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ นะครับ คือถ้าเป็น BOD เนี่ยเราจะย่อยโดยใช้สารจุลินทรีย์ในการย่อยแต่ถ้าเป็น COD เราจะย่อยโดยการใช้สารเคมี เพราะฉะนั้นค่าพวกนี้ COD จะมากกว่า BOD เสมอ เพราะเราใช้สารเคมีในการย่อย สารบางตัวมันจุลินทรีย์มันย่อยได้ แต่บางตัวจุลินทรีย์ย่อยไม่ได้แต่สารเคมีมันย่อยได้ เพราะฉะนั้นค่ามันก็เลยจะมีมากกว่านะครับ วิธีการหาค่า COD นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ชื่อวิธีมาตรฐาน เทคนิคที่ใช้คือ Open Reflux Method เป็นการย่อยในสภาวะที่เป็นแบบเปิด รูปร่างของการย่อยแบบเปิดก็คือมันจะเปิดฝาไม่ปิดฝาไม่ปิดเลยเหมือนรูปด้านขวานะครับ รูปเครื่องด้านขวาเนี่ย อันที่สองคือ closed reflux method แล้วก็วิเคราะห์ต่อโดยการ titrate titrimetric method หรือ closed reflux นะครับ โดยวิเคราะห์ต่อโดย calorimetric method ก็คือการวัดค่าการเป็นแสงก็ได้ นะครับ อันนี้คือเทคนิคในการหา COD นะครับ วิธีการหา COD เนี่ยเป็นการวัดออกซิเจนทั้งหมดที่ใช้ เพื่อเกิดออกซิเดชันของน้ำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ โดยใช้สารเคมีนะครับ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเนี่ยจะอาศัยสารเคมีที่เป็นตัว oxidizing agent ที่ค่อนข้างแรง ในสภาวะที่เป็นกรดและก็มีอุณหภูมิสูง เพราะตัวนี้เราต้องมีการเติมกรดลงไปที่ แรงพอที่จะย่อยได้ แล้วก็เอาไปบ่มที่อุณหภูมิสูงก็คือ 150 องศาเซลเซียส นานประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ โดยสาร oxidizing agent ที่เราใช้คือใช้ในการย่อยตัวนี้คือสารโพแทสเซียมไดโครเมต เพราะชื่อมันก็เลยนำชื่อของสารตัวนี้มาตั้งเป็นชื่อวิธีมาตรฐานก็คือ โพแทสเซียมไดโครเมต digestion นะครับ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในนี้อาจารย์อาจจะไม่เน้นลงไปนะครับ เพราะว่ามันจะยุ่งยากนิดหนึ่ง คือเวลาเราจะย่อยนะครับ เราต้องเติมสารโพแทสเซียมไดโครเมตลงไปในตัวอย่างในปริมาณที่มากพอ นะครับ ในปริมาณที่เกินพอ หลังจากนั้นเราก็จะไตเตรตเพื่อหาว่าโพแทสเซียมไดโครเมตที่เหลือเนี่ยมันมีเหลืออยู่เท่าไหร่ นะครับ คือเวลาใช้ไปนะเราไม่ใช่หาว่ามันใช้เท่าไหร่ แต่เราจะหาว่าโพแทสเซียมไดโครเมตจากตอนแรกที่เราใส่ลงไปสุดท้ายมันจะเหลืออยู่เท่าไหร่ แล้วก็เทียบกับ blank นะครับ ในการวัดหาโพแทสเซียมไดโครเมตที่เหลือเนี่ย เราจะไตเตรตโดยการใช้สารละลายตัวหนึ่งมีชื่อว่าเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตหรือ FAST โดยมี indicator ที่เราใช้คือสารเฟอโรอีนเป็น indicator จะทำให้เรารู้ว่าโพแทสเซียมไดโครเมตที่ใช้ในการออกซิไดซ์สารอินทรีย์เนี่ยใช้ไปเท่าไหร่ ถ้าใช้ไปมากแสดงว่าในตัวอย่างนั้นมีสารอินทรีย์มาก ถ้าใช้ไปน้อยแสดงว่ามีสารอินทรีย์น้อย เราก็จะ คำนวณหาได้ว่ามีค่า COD เท่าไหร่ หลักการหรือปฏิกิริยาที่ใช้คือ CHO ที่เห็นในสมการนี้คือสารอินทรีย์นะครับ เราก็เติมตัวไดโครเมตลงไปให้มากเกินพอ ในสภาพที่เป็นกรด นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไป นำไปให้ความร้อนเพื่อย่อยมัน สารอินทรีย์ที่ว่าที่เป็น CHO เนี่ยมันจะกลายเป็นสารคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็กลายเป็นน้ำ ในขณะเดียวกันมันจะมีไดโครเมตที่เกิดขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นที่เหลือ ที่ไม่ได้ถูกทำปฏิกิริยากับตัวนี้ เราก็จะวัดไดโครเมตที่เหลือเนี่ยว่าถูกใช้เท่าไหร่ ซึ่ง ไดโครเมตที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ เราก็ใช้สารเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตซึ่งมีสารเฟอรัสคือ Fe 2บวกเนี่ย ในสภาพที่เป็นกรดเราก็จะไตเตรตหา โดยมีเฟอโรอีนเป็น indicator ไดโครเมตที่ว่าเนี่ยถ้ามีเฟอรัสอยู่ด้วยมันจะกลายเป็นเฟอริกคือ Fe 3บวก แล้วก็มีโครเมียมบวก3ซึ่งตรงนี้มันจะกลายเป็นสีน้ำตาลแดง เพราะจุดยุติในการไตเตรตตัวนี้จากการใช้สารเฟอโรอีนเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นจากสีน้ำเงินแกมเขียวกลายเป็นสีน้ำตาลแดง ซึ่งจุดยุติมันจะดูค่อนข้างยากนิดนึงว่าเวลาเราไตเตรตเราต้องสังเกตดีๆว่าเปลี่ยนแล้วนะครับ เราก็สามารถนำค่าที่ได้นะไปหาตัวของสาร COD ได้ นะครับ เมื่อกี้ที่บอกคือสาร Fe 2บวกเนี่ย มันจะทำยากับสารเฟอโรอีนได้เป็นสารลายสีน้ำตาลแดง ซึ่งจะบอกถึงจุดยุติของการไตเตรต นะครับ ในการวิเคราะห์เนี่ยมันจะต้องมีการวิเคราะห์ที่ก็เรียกว่า ใช้อุณหภูมิสูง แล้วก็มีสารเคมีที่ค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ต้องมีการเติมสารพวก mercuric ซัลเฟตลงไปเพื่อทำปฏิกิริยากับคลอไรด์ก่อน ถ้ามีคลอไรด์อยู่เนี่ยผลที่วิเคราะห์มันอาจจะไม่ถูกต้องมีความเพี้ยนไปเช่นอาจจะมากกว่าค่าที่มีจริงๆนะเพราะฉะนั้นเราต้องเติม mercuric ซัลเฟตลงไปเพื่อกำจัดคลอไรด์ในน้ำก่อน นะครับ วิธีการหา COD คือ เราถ้าเป็นอันนี้ที่จารย์โชว์เนี่ยเป็นเทคนิค closed reflux แล้วก็ titrate นะ closed reflux คือแบบปิด โดยใช้การ titrate ก็คือเอาตัวอย่างน้ำ 10 ml นะใส่หลอด COD หลังจากนั้นเราก็เติมโพแทสเซียมไดโครเมตเข้มข้น 0.1 normal 6 ml ลงไป แล้วก็เติมกรดซัลฟูริกที่มี silver sulfate 14 ml ลงไป ปิดจุกให้แน่น นะครับแบ่ง ให้ผสมกัน ในขั้นตอนนี้ถ้าสมมติว่าเราเติมอะไรเนี่ยสารมันเป็นสีเขียว แสดงว่า COD มีค่าสูงมาก เราต้องนำไปเจือจางก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเวลาเราอบเสร็จแล้วมันจะมีปัญหาคือไม่สามารถวิเคราะห์ต่อได้ นะครับ ปกติขั้นตอนนี้ถ้าเราเติมโพแทสเซียมไดโครเมตแล้วก็กรดซัลฟูริกลงไปแล้วเนี่ยสารที่ได้ต้องเป็นสีเหลือง นะครับ ถ้าสารเป็นสีเหลืองเสร็จแล้วเราก็ไป เอาตัวเนี้ยเข้าไปใน oven หรือตู้อบ ที่ 150 องศาเซลเซียสอบไว้นาน 2 ชั่วโมง นะครับ พอออกมาจากตู้อบ เราก็นำมาทิ้งไว้ให้อุณหภูมิ เป็นอุณหภูมิห้อง นะครับ หลังจากนั้นก็มาเติมสารที่เป็น fluorine indicator 2-3 หยด แล้วก็นำไป titrate ด้วย 0.1 normal FA ตัวทีอันนี้รู้สึกจะเน็ตจะหลุดบ่อยมาก นะครับไม่รู้ยังได้ยินอยู่ไหมนะครับ น่าจะได้ยินนะ
ได้ยินค่ะ
เมื่อกี้เน็ตมันหลุดไป นะครับ คือเวลาการทำ COD เราต้องทำ blank เสมอ การทำ blank ก็คือการเอาน้ำกลั่นหรือน้ำ DI เนี่ยมาเป็นตัวอย่าง ค่าที่เรา titrate blank เนี่ยมันจะมีค่ามากกว่าตัวอย่างเสมอ นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำไปคำนวณค่า ก็คือ COD เท่ากับตัวอย่าง ปริมาตรที่เราใช้ titrate blank ลบปริมาตรที่เราใช้ titrate ตัวอย่าง คูณ n คูณ n นี่คือความข้นของ FAS ว่าเราใช้เท่าไหร่ คูณ8,000หาปริมาตรตัวอย่างน้ำ เราจะได้เก็บอยู่มาโอเค
อาจารย์คะ สไลด์มันไม่ขึ้นนะคะ
อะไรไม่ขึ้นล่ะ
ขึ้นเป็น หน้าอาจารย์นะคะ
อาจจะแชร์ใหม่ โอเค คิดยังครับอันนี้กำลังแชร์อยู่
ขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วนะโอเคอันนี้คือสมการที่ใช้คำนวณค่า COD นะครับ เราคำนวณโดยใช้ค่า ปริมาตรของ FS ที่เราใช้ไตเตรตแบงกับตัวอย่าง นะครับคูณด้วยความข้นของ FAS คูณ 8,000 หารตัวอย่างน้ำคือในวิชานี้อาจารย์จะให้คุณเรียนทฤษฎีคุณอาจจะเห็นว่าเอ๊ะอะไรก็ไม่รู้ เติมอะไรเติมอะไรคำนวณนะแต่ว่าเดี๋ยวในเทอมหน้าเราจะได้ทำพวกนี้จริงๆในแต่ละพารามิเตอร์ เทอมนี้อาจารย์อาจจะให้หยิบมาแค่บางตัวที่ให้เราทำดู นะครับวันอาทิตย์หน้าอาจจะมีแลบแล้วก็อาจจะมีให้ดูแลบหลายหลายส่วนหน่อย นะไม่ว่าจะเป็นดูเครื่องมือที่เป็น AA ICP ด้วยแล้วก็อาจจะมีทำแลบเพิ่มเติม นะครับเพราะอาทิตย์หน้าจะมีเรียนเยอะนิดนึงนะครับเรียนห้องแลบ นะครับ เดี๋ยวของไนโตรเจนเดี๋ยวจะค้างไว้ก่อน นะครับ วันนี้อาจจะเอาไว้แค่ตรง COD นะครับ อาทิตย์หน้าที่เรียน น่าจะเรียนในห้องเรียนนะครับเรียนในห้องเรียน แล้วก็จะให้ดูเครื่องมือที่เป็น AA แล้วก็ตัว ICP แล้วก็ ให้ดูตัวที่เป็น GC ก่อนนะช่วงเช้า หลังจากนั้นจากช่วงเที่ยงก็จะไปทำแลบเพื่อที่หน้าอาจารย์อาจจะให้คุณทำแลบ อาจจะแบ่งสัก2หรือ3กลุ่ม ทำแลบหาค่า DO ทำแลบหาค่าแอมโมเนีย เดี๋ยววันนี้อาจารย์อาจจะพูดต่อไปนิดนึงตัวแอมโมเนียแล้วกันเพราะว่า อาทิตย์หน้าเราจะได้ทำแลบนี้ด้วยแบ่งกัน โดยอาจจะแบ่งกลุ่มก็คือแบ่งในสัก เรามี29คนนะ ถ้ากลุ่มละ4ก็ได้7กลุ่ม อาจจะเป็นกลุ่มละ4คนหรือ3คนเหมือนครั้งที่แล้ว บางกลุ่มทำ DO บางกลุ่มทำแอมโมเนียอาจจะสลับกัน นะครับแล้วก็พยายามให้ทำแบบที่ ใช้เวลาไม่นานมาก นะครับแต่ว่าขั้นตอนแรกคุณต้องเสียเวลาในการเตรียมสารเคมีเยอะหน่อยสำหรับตัว DO แล้วก็ตัวแอมโมเนีย นะครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าใช้เวลาในการทำนานนิดนึง นะครับ ตัวแลบตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ดูแอมโมเนียต่อยนิดนึงนะครับ ในการวิเคราะห์สารกลุ่มไนโตรเจนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้มีประมาณ5ตัวนะครับที่เราจะวิเคราะห์กันเช่นแอมโมเนียไนเตรตไนไตรท์และก็ สารอินทรีย์ไนโตรเจนและก็สาร TKN นะครับ โดยอันนี้ทฤษฎีอาจารย์ขอข้ามไปนะครับ ไปดูการวิเคราะห์แอมโมเนียก่อน แอมโมเนียในน้ำหล่อจะทำได้หลายรูปแบบนะครับหลายเทคนิค เช่นถ้าแอมโมเนียมีค่าต่ำมากๆเราจะวิเคราะห์โดยวิธี neutralization คือเรากลั่นแล้วก็ทำให้เกิดสีแล้วก็ไปวิเคราะห์ หรือวิเคราะห์โดยวิธี Phenate นะครับ หรือวิธีวิเคราะห์โดยการไตเตรต นะครับ หรือวิธีการใช้เครื่องวัดแอมโมเนีย ซึ่งปัจจุบันอาจจะมีเทคโนโลยีในการที่จะคิดค้นหัววัดหรือ probe ที่มันสามารถ วัดแอมโมเนียได้โดยตรงเลยก็ได้ นะครับ แต่ที่อาจารย์ใช้สอนแล้วก็นิยมใช้กันคือวิธีไตเตรต นั่นคือวิธีที่3นะครับ แต่ยังไงก็ตามในการวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็น neutralization การทำให้เกิดสีหรือว่าการไตเตรต อันดับแรกที่ต้องทำคือการกลั่นแอมโมเนียออกมาก่อน นะครับแอมโมเนียอยู่ในรูปอาจจะอยู่ในรูปของอื่นๆ เราต้องกลั่นแอมโมเนียมาก่อนเพื่อให้มีความข้นมากขึ้น ในการกลั่นเนี้ยพอกลั่นเสร็จแล้วปั๊บเราก็จะไปวิเคราะห์ต่อโดยวิธีนะทำให้เกิดสีหรือวิธีการไตเตรตอะไรก็ได้ นะครับ โดยในการกลั่นถ้าเป็นวิธี neutralization พอเรากลั่นเสร็จเราก็จะเอาสารที่กลั่นได้เนี่ยมาเติมสาร นะครับเติมสารละลายเนสเลอร์ซึ่งเป็นสารของโพแทสเซียมเมอร์คิวริกไอโอไดในสารที่เป็นด่าง แล้วก็ มีสาร EDTA ด้วยเติมลงไป แล้วก็มันจะเกิดสีนะมันจะเกิดสีออกสีเหลืองๆหน่อย มันจะเกิดสีเป็นสีเหลืองๆถ้ามีมากแสดงว่า มีแอมโมเนียเยอะ เราก็ตัวนี้ไปวัดการดูดคืนแสง แล้วก็เทียบกราฟมาตรฐาน อันนี้คือวิธี neutralization แต่ที่จะได้ทำเนี่ยวิธีนี้จะไม่ได้ทำ นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการนี้คือต้องกลั่นก่อน นะครับคือกลั่นตัวอย่างน้ำก่อน แล้วก็มาเติมสารแล้วก็ไปวัดการดูดคืนแสง อันนี้ย้อนกลับไปเหมือนกับวิธีในไตรที่การทำไปเมื่อครั้งที่แล้ว นะครับ ส่วนวิธี phenate ก็เหมือนกันก็คือเอาตัวอย่างมา อันนี้อาจจะไม่ต้องกลั่น นะครับ เอาตัวอย่างน้ำมาเติมสารละลาย ที่เป็นสารอินโดฟีนอล นะคือสารฟีนอลร่วมกับพวกไฮโปคลอไรด์ นะครับ เติมสารพวกนี้ลงไป แล้วมันจะเกิดสี สีมันก็คล้ายๆกับตัวของ สีเหลืองเมื่อกี้เหมือนกัน อาจารย์ ที่เรียนอาจารย์ก็ไม่ได้ทำวิธีนี้เพราะมันง่ายไป วิธีที่เป็นเทคนิคอันหนึ่งที่จะให้ทำก็คือวิธี titration วิธีนี้เราต้องมีการกลั่นก่อนนะครับ แต่วิธีการกลั่นเนี้ย เราก็จะไม่ จริงๆมันมีทั้งสองแบบนะ แบบเก่าก็คือใช้ ขวดแล้วขวดที่เป็นเรียกเป็นขวดเจียดาวขวดจะเป็นขวดก้นกลม นะครับ แล้วก็ คอมันจะยาวหน่อย แล้วเราจะกลั่น นะครับ อันนี้คือเทคนิคที่เป็นเทคนิคเก่าแล้ว เราใช้การกลั่นแบบนี้ แต่ปัจจุบันก็จะมีเครื่องกลั่นโดยเฉพาะ ซึ่งห้องแลบเรามี เพราะฉะนั้นจานวิธีนี้วิธีที่เป็นรูปเครื่องแก้วมาต่อกันและให้ความร้อนเนี่ยอันนี้ไม่ได้ใช้ละ จะใช้เครื่องกลั่นที่เป็นเครื่อง ทันสมัยมากขึ้นนะครับ เราจะกลั่นแอมโมเนียโดย ไอสารแอมโมเนียที่กลั่นได้เนี่ยจะดักเก็บไว้โดยกรดบอริก นะครับตัวที่กลั่นละลาย เก็บไว้โดยสารละลาย บอริกนั่นแหละครับ ซึ่งสารละลายบอริกเนี่ยมันอยู่รูปของสารละลายมันเป็นสารละลายบอเรตอิออน นะครับ ซึ่งสารละลายตัวเนี้ยเราจะเติม indicator ลงไปด้วย Indicator ตัวนี้ที่เราเติมลงไปนะจะเป็น indicator ของสารที่เรียกว่าเป็น methylene blue กับ methyl red ลงไป ถ้ามัน ไม่มีแอมโมเนียอยู่เลย สารตัวนี้มันจะเป็นกรด เพราะว่ามันเป็นกรดบอริกกับ indicator สีมันจะเป็นสีม่วง นะครับ หรือสีน้ำเงินแกมม่วงเกมม่วงประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามีแอมโมเนียอยู่สารตัวนี้จะเป็นด่างเกิดขึ้น pH จะสูงขึ้น มันจะกลายเป็นสารสีเขียว นะเพราะฉะนั้นเวลาเรากลั่นเนี่ยเราสังเกตเห็นถ้ามีแอมโมเนียอยู่มันจะเป็นสีเขียว ถ้าไม่มีแอมโมเนียมันจะเป็นสีม่วงสีม่วงแดง นะครับ หลังจากนั้นเราก็ตัวนี้มาไตเตรตโดยใช้กรดซัลฟูริกเข้มข้น 0.02 normal ไฮโดรเจนบวกมันจะรวมตัวกับตัวบอริกไอออนเนี่ย จะทำให้ pH มันต่ำลง ค่าสีมันเลย